อันนี้พี่อ้ำหรือพี่อ้วกกันเนี่ย
พี่อ้วค่ะ พี่อายนะคะ สอนสวรรค์ผู้วิจิตรค่ะ
ครับ นิวหนวดธนิตแก้วนาคนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Meet Mix and Run นะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานต่อยอดมาจากอ่ากิจกรรม 7HD Charity Virtual Run 2020 นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันมีสุขภาพที่ดีด้วยนะฮะ รวมถึงได้ทำบุญไปพร้อม
อืม
ๆ กันด้วยนะครับ ผมต้องสวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ของเราด้วยนะครับ ผมฮัลโหลสวัสดีนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ
ในไลฟ์ ถูกต้องค่ะ CH7 HD CH7
ครับ
HD Sport นะคะ แล้วก็มีเอ่อ YouTube นะคะ CH7 HD กดไลค์กดแชร์ไปดูกันให้ทั่วเลยนะวันนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ทุกช่องทางเลยนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีไปพร้อม ๆกันนะครับขอบ
ที่ Virtual Run สองพัน
กลับมาก่อน
ไปวิ่งครับไปวิ่ง
นี่บอกเฮ้ยเฮ้ยมือเรามือเราตีเลยตีเลยอะไร
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่
จบ
โสพิตาเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ น้องมัตยาอยู่ตรงนี้เขาไม่เจอกันสี่ปีแล้ว
นัสยาให้อภัยโสโครกด้วยเถอะ
อ่ะเหมาะเหมาะอ่ะคุณแม่ประจำที่นะ เอาไปไหนไปไหนแต่เราไม่ได้เลยนะ
อ๋อเหรอ
ต้องบอกว่าเป็น2พรีเซนเตอร์ที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆนะฮะ อยากให้มิกกับมุกดา ทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ในไลฟ์ด้วยนะครับ
ขออนุญาตหอบก่อนได้ไหม
ได้ครับจะหอบอะไรกลับได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ
เอาเอาเลยเหรอ
จะถามต่อ
นะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเรามีวิ่งมาราธอนกัน
ใช่ครับ
ใช่
ปีนี้เราก็เปลี่ยนรูปแบบมาจากสถานการณ์ต่าง ๆ เนาะ
ใช่
วัตถุประสงค์จริง ๆ
ปลอดภัยด้วย ใช่
คือสะดวกที่ไหนวิ่งที่นั่นได้เลย
ได้เลยครับ
นะฮะเก็บระยะทางไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่างานนี้เนี่ยนะฮะนอกจากที่ทุกคนจะได้สุขภาพแล้วนิวจะบอกว่าเราได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะฮะเพราะว่ารายได้แบบไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะเราต้องย้ำตรงนี้ว่าเราไม่หักค่าใช้จ่ายจริง ๆ เราจะมอบให้กับองค์การการกุศล องค์การไหนครับมุกดาครับ
ค่ะกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ ค่ะ
โอ้โห ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นเป็นแบบพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็ได้ทำบุญด้วยมุกดา
ก็ดีใจค่ะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งได้เป็นกระบอกเสียงที่ให้ทุกๆคนมาร่วมทำบุญกันค่ะ
ครับ
ก็ดีใจมากๆนานๆทีเราจะได้แบบทำงานทำบุญร่วมกับแฟนคลับด้วยค่ะ
ฝั่งของคนหน้าตาดีครับผม
อ่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งของคนหน้าตาดีกว่า
เป็นไง เป็นไงเฮ้อ
เราอย่ายอมนะคะ อย่ายอมนะคะคุณค่ะ
ทำไม
นี่
คิดไม่ทันคิดไม่ทันเดี๋ยวรอก่อน
ไม่กล้าเลย
อ่ะเดี๋ยวรอก่อน ก็คือบอกใบ้ทายคำนี้ก็จะให้พี่มิกนะคะ ก็ใบ้คำนะคะ กับแฟนๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยจะมีคำใบ้ มิกจะทำท่าทำทางอย่างเดียวห้ามพูดนะคะ แล้วก็
สงสารคนที่อยู่ทีมหนูมากเลยตอนเนี้ย
โทษนะฮะ ถอนหายใจดังมากทำไมมุกดาเราเรามีเซนส์ทางด้านใบ้คำเหรอหรือยังไง
หนูเชื่อว่าครึ่งหนึ่งตรงเนี้ยเขาจะรู้ว่าหนูแย่มากในการใบ้คำ
พี่มิกพร้อมไหมคะ เออ ถ้าพร้อมแล้วคำที่หนึ่งอะ
จับเวลาครับ
โอ้โห
อะไรยังไงแล้ว
พูดได้ไหมอ่ะ พูดไม่ได้
พูดพูดสักนิดได้ไหมพี่
ไม่ได้ห้ามพูดครับห้ามพูด
เจอ
อันนี้เป็นหมวดละครนะใบหมวดละคร ตอบว่า ถูกต้องไปไปคำต่อไปนะครับไปคำต่อไป
พี่ หนูอ่านปากได้เลยเมื่อกี้
ห้ามขยับปาก
ไม่ถ้าอย่างนั้นพูดเถอะ
อันนี้เป็นหมวดคำกริยาครับ
เป็นอาการ เอาเอาคำสุดท้ายก่อนมิกคำสุดท้ายก่อน
ปูอะไรปูอะไรปูอะไรโอ้ยถูกต้องอ่ะไปไปไปไม่ใช่ไม่ใช่คนนู้นคนนู้น
เดี๋ยวว่าคำที่สาม
คนนู้นตอบคนนู้นตอบอะไรอ่ะอ่ะคำที่สามมา
คำที่สามค่ะ
เป็นหมวดของใช้ฮะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช้มันทุกเช้าเลย
ไมโครเวฟถูกต้อง
ไมโครเวฟถูกต้องค่ะคำที่สาม
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ไอ้คนเดินคำต่อมาค่ะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้
โอ้โห
นั่นคือแฟนคลับเธอเหรอ
ใช่แฟนคลับหนูอยู่ฝั่งนี้หมดเลยอ่ะ
อ่ะ อ่าแล้วโมโหอะไรอะเราอ่ะ
คำที่หนึ่งคำแรก เนี่ยเนี่ยอาการของเขาเป็นยังไง
โอ้ยถูกต้องอุ๊ยเก่งมาก
คนแก่ถือไม้เท้าถูกต้องค่ะ
เก่งมากเก่งมาก อ่ะ
เฮ้ย ฉันตอบเองดีกว่าว่ะ
สี่คำแล้วสี่คำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูแพ้แล้วเนี่ย
สี่คำแล้ว สี่คำแล้วคำต่อไป
ไม่ไม่ไม่มันได้ได้
คำนี้สี่คำแล้วค่ะ เป็นอาการอ่ะ
ฮะเดี๋ยวเพิ่ง โทษนะฮะ มีกองอ่ะชาชักถูกต้องสิเพราะคำตอบมันอยู่ในจอเมื่อกี้เนี้ย
ได้ครับถูกต้องค่ะคำที่ห้าค่ะ เหรอ
อ่ะชัก
ต่อไป
มันเห็นหมดเลยมันเห็นในกล้องพี่อย่าทำแบบนี้มันเห็นหมดเลยอ่ะเฮ้ยคะแนนโมฆะได้ไหมมันเห็นตั้งแต่คำไหนบอกหนูมา
ช่วยหนูแบบนะ อ่าปูนีบค่ะคำที่เจ็ดค่ะ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบนาที
เริ่มร้อนรนแล้วตอนนี้คือเขาได้เยอะมาก
บอดี้ คำที่แปด โอ้โห เดินเร็วถูกค่ะคำที่เก้าค่ะ
รู้ได้ไง
ไม่เปลี่ยนอ่ะเฮ้ยนี่ชี้มาที่ฉันก็รู้เลยคำที่
รวมกันรวมกัน
เอา เอารวมกันค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา
โอเค โอ้โห ทีมเวิร์กดีมาก
จริง
ให้พี่มิกชนะเลยได้ไหม
เฮ้ย ไม่ได้ดิอย่ายอม อย่ายอม
อ่ะ
ไม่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 แต่เมื่อกี้นี่มันมีแบบ มันมีการผิดพลาดทางเทคนิคเนาะมุกดาเนาะยังไงเนาะ
ใช่มันมี
ทำไมฮะทำไมฮะ
เราต้องตัดคะแนนทิ้งครึ่งหนึ่ง
ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้เนี้ย
ตรงไหนมุกดา
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยค่ะ
ดู ตรงทุกตรง
ไหน ตรงไหนยังไง
ถูกต้องเลยครับ
พี่ตรงกล้องนั่นนั่น
ตรงกล้องมีการถ่ายคำตอบออกไปสองคำ
ออกทีวี
เดี๋ยวก็จะมีของหนูเหมือนกันลง
เอาเหรอ อ๋อ โอเคแฟร์ๆกัน
เรียกว่าเป็นคำแถม แต่ว่า
ฝั่งผมเขาฉลาดตอบได้
อ่า
อ้าวพี่ ฝั่งหนูก็เก่ง
นะเดี๋ยว
อ๋อ
ผมจะรอดู ผมจะรอดู
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูว่าตะกี้มีป้ายคำอะไรบ้างนะจ๊ะ
ตีกันไหมล่ะ ครับ
คนแก่ถือไม้เท้า
ถือไม้เท้า
อ่า
อ่า
ถูกถูกถูก
ก็ชี้พี่อายก็จบแล้ว
ชาชัก
ชาชักนี่ง่ายมากอันนี้ง่าย
อ่าต่อไป
หน้าไหว้หลังหลอก
อ่า
อ่า
อ๋อ เก่งมาก
ปูหน
เครียดีแล้วอ่ะ
บ สวัสดี เดินเร็วหุ้ยเยอะมากเลยนะ
เราต้องสู้นะ
คนสวย
สู้นะ ถึงเราจะไปไม่เก่งเราก็ต้อง
ดึงดาว จากศัตรูสู่หัวใจ อ่า ทั้งหมดกี่คำฮะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ดคะแนนสิบเอ็ดคำค่
สิบเอ็ดคะแนน
อาปรบมือ
ะ เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไม่ลงไปก่อนเนี่ยพี่ว่าได้สิบห้าคำแต่เอางี้จริงๆ
นี่ นี่
ถ้าถูกอะก่อนพี่จบเลย ไม่ต้องลง
นี่ พี่อายเอาใจเย็นสู้
มันเป็นงานวิ่งไงนะเรา
เออ
ได้ได้ลูก
เสียงไม่สู้เลย มา เดี๋ยวมุกดา
อย่าให้เห็นนะว่าข้างหลังไปช่วยเนี่ยฮะ อย่าให้เห็นนะ
อะ ไม่จะบอกว่าแฟนคลับมุกดาอยู่ฝั่งนี้เยอะมากเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่
เออ
แทบครึ่งแล้วอ่ะ
แต่แฟนคลับนี้ก็อยู่ฝั่งมุกดาเยอะเหมือนกัน แล้วพี่ๆนักวิ่งต้องช่วยกันนะฮะ
อ้าว โถ
ก็สลับกันไปเนาะ
อ่า
พูดเลยว่าวันนี้ไม่มีแฟนคลับไม่มีศิลปิน
โอเค อ่า
เอ
มีอะไรฮะ
กินดีกว่าฟรีใจ
ไม่เตรียม ไม่
อะ อ๋อไม่ได้เตรียมมา
ไม่เตรียมมาเลยอะ
โอเคขอโทษ
ไม่เตรียมมาเลยอะ
อะ
อะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมนี่มาใหม่
มุกดาวพร้อมไหมครับกับเกมนี้
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วจับเวลาครับสามสองหนึ่งเริ่มครับคำแรกหมวดละครครับ
โถ ละคร
ละครละครครับถูกต้องรถต่อไป
ห้ามพูดสิห้ามพูด
อันนี้ไม่ได้ครับทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ
เครื่องบินเครื่องบิน
ใช่ครับถูกต้องคำต่อไปเลยครับ
รู้ได้ยังไง
วิ่งอะไรวิ่งอะไร วิ่งเร็วไม่ใช่
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆอ่ะ
วิ่งเร็วถูกต้อง
ฝั่งนี้ตอบถูกฝั่งนี้ตอบถูก
ต้อง เออถูกต้องข้ามแล้วข้ามแล้ว
มันมีคำว่าอะไรบ้างนะ
เอ้ยไม่ใช่วิ่งผ่านไม่ใช่วิ่งผ่านวิ่งเร็วถูกต้อง
วิ่งเปรี้ยววิ่งเปรี้ยวถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยบังบังบังคนนั้นเขาบังครับ
เหยียบ
ไม่ขี่ไม่ขี่ ไม่ซ้อน มอไซค์ไม่ซ้อนอะไรมีอะไรอีกอะไรนะแว้นอะไรแว้นมอเตอร์ไซค์ถูกต้องถูกต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ถูกต้องเฮ้ยเก่งมากมุกดา
อะไรส่องอะไรอ่าอ่าอ่า
เขาก็อะโทษนะฮะเด็กพี่อะเด็กพี่อะทำอะไร
สนุกสนุก
เดินอะไรนะ
เดินจงกรมถูกต้องเดินจงกรม ร้องเพลงถูกต้องร้องเพลง
เยอะมากเลยอะคำตอบจะหมดแล้วนะ อีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาที โอ้ย อันนี้เป็นงานครอบครัว
ใกล้ๆชาบู
ไม่ใช่ชาบูแต่ก็ถูกต้องแต่ข้าถูกต้องอุ๊ยคุณพี่เก่งมากเลยอะ
เห็นอะไรหรือเปล่า
เดินเดินสาวเกมโชว์ปะเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นอะไรกันเป็นอะไรกันแฟนไม่ใช่แฟนกันเขาเขาเขามีแฟนแล้วคนนั้นเขามีแฟนแล้วเขาเป็นอะไรกันคู่จิ้นถูกต้อง
เฮ้ยโอ้โห
ตายละ
แล้วมิกช่วยเขาไปเลยเฮ้ย
คำนี้คำนี้ยังไง อีกสามสิบวิสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ย
ขายแกงเหรอ อะไรทำอะไรทำยำเหรอ ยำแซ่บกลับมาคำเดิม เออ ยังไง
หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะถูก
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ อันนี้ อันนี้ทำเหมือน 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 นี่ทำเหมือนทำเหมือนทำเหมือน
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
แม่น้ำถูกแม่น้ำถูก
สี่ สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับ โอ้โห เก่งมากจริง
สุดยอดครับทุกคน
เขา
เราทำได้
โอ้ เฮ้ย ทีมเราอยู่โน้น
กลับบ้านลูกกลับบ้านเรา
อะไรอ่ะ ไม่ไม่อยู่ข้องใจมากเลยก่อนเฉลยคะแนนนะ พอชี้ว่าคู่นี้เป็นรายการเขาแบบเป็นแฟนกันก็เกมนี้ครับ หลังจากที่มิกช่วยนะฮะทำให้
เท่าไหร่จ๊ะ
มุกดาได้คะแนนไปทั้งหมด 14 คะแนน ชนะไปเลย
หุยดูถูกเขาไว้เยอะเป็นไงล่ะมิก
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
เพราะว่า
เห็น เห็นว่าเป็นผู้หญิงเราก็เลยแบบต่อให้ก่อน
โอ้ ทีมหนูเก่ง
อ๋อ้
โอ ย
อ่ะ
นี่ แล้วจะไม่ขอบคุณแมวน้ำฉันเลยตะเกียบเนี่ย
ไม่ถ้า
เล่นใหญ่มาก
ถ้าต้องขอบคุณนะ ต้องขอบคุณมิกทั้งเกมใช่คือ ถ้าต่อไปเกมนี้นะฮะ ฝั่งมิกไม่ชนะ พี่อายจะขอยุติทำหน้าที่พิธีกรไปเลย
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันบ้าสิ
ไม่เกี่ยวหรอ
ไม่ได้
ไม่เกี่ยวหรอ
เรายังต้องทำต่อ เพราะว่าเกมต่อมาเนี่ยนะ เดี๋ยวเราต้องอาศัยความเร็วกันนิดนึง
อ่า
เราเห็นนักวิ่งขาแรงอยู่แถวๆนี้หลายคนเลยนะต้องวิ่งกันนิดนึงนะลูกนะ
ครับ โอ้โห ใช่ฮะ
ฝึกซ้อมมาดีไหมคะ
นิว
เจ็บเข่าอีก เข่าเสื่อมมาไหม
ไม่เจ็บเข่าแต่ก็มานะน่ารักมาก
เออใครเจ็บเข่าเข่าเสื่อมยกมือค่ะ มีไหมคะ
ไม่กล้ายกเลยไม่กล้ายกเลยนะฮะอ่ะต้องบอกว่านี่คือบรรยากาศแบบ
เดียว
exclusive จริงๆนะฮะที่ได้ใกล้ชิดกับมิกแล้วก็มุกดานะ แต่ว่านี่เป็นเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นต้องย้ำอย่างนี้ครับพี่ไอฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะ brief คร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอาจต้องใช้ความเอ่อเข้าใจ
ครับ อ่ะทุกคนต้องฟังกติกาดีๆ นะ เกมนี้
ครับ
นะฮะเกมต่อ
กายมาเต็มที่เลยเนาะ
เต็มที่ครับผม วันนี้ฟิตร่างกายมาเต็มที่ไหม
ดีมากค่ะ มาเข้ารายการก็ได้ฟิตกันอีกทีจากการเล่นเกมด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เออสนุกสนานมากกับแฟนๆที่แบบร้อยคนแรกที่เขาสมัครทันเวลามาเล่นกับเราเนี่ย
ใช่ครับผมก็หนึ่งร้อยคนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอ่ะพูดถึงงานวิ่งงานนี้นิดนึงเป็นไงบ้างเพราะปกติเราจะวิ่งแบบว่าเห็นวิ่งกลางแจ้งสาธารณะแต่ครั้งเนี้ยมันเป็นแบบว่า 7HD Virtual Run เป็นการวิ่งต่างคนต่างวิ่งแล้วเก็บคะแนนมาทางเราสองคนได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมเอ่องานนี้นะครับ 7HD Charity Virtual Run 2020 นะครับผมก็ทางช่อง 7HD ครับปกติเราจัดวิ่งทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าปีอื่น เพราะว่าเราจะจัดวิ่งแบบ Virtual Run ครับ วิ่งแบบสะสมระยะทางนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนวิ่งกับใครคุณก็สามารถวิ่งได้แล้วก็สะสมระยะทางได้
อืม ใช่ค่ะว่ามันก็เป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถอยู่คนเดียวอาจตั้งโหมดนาฬิกาทิ้งไว้แล้วก็เดินเดินเดินระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่แบบเห็นได้ชัดและทำให้กระตุ้นให้เราแบบอยากออกอีกอยากออกกำลังกายเพิ่มขึ้น
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็
อ่าลุกดิกหน่อยนะฮะ ตอนนี้นิวจะบอกว่ามีคนอิจฉาสแตนสีเหลืองอยู่ นั่นก็คือพิธีกรข้างๆนิวนั่นเองตอนนี้
ลุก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 
มุกดากำลังมานะฮะ
มุกดา มุกดาวิ่งมาเลยลอรีเอ
เออได้มาได้ไหมหรือจะเป็นอ่ะ
เออ ลอรีเอ โอเค
อัลฟาวิช
เอาไม่ได้นะ
ได้อยู่คุณพี่ โอเคอ่ะให้ฮาหน่อยฮาหน่อยเย้
เย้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 เย
โอเค
้
นะฮะ
เรียบร้อย
สีเหลืองเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นสีแดง
อ่ะเดี๋ยวแหวก
มาเลยครับ
อ่ะหลบเลยมาหลบทางนี้ค่ะ
สีเหลืองหลบแดดได้เลย
เข้าร่มเลยค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนู้น
สีเหลืองเข้าร่ม
ฝั่งนู้นกินขี้นะฮะ
อ่ะนิ้วไปตรงนู้นเลยลูก เดี๋ยวเราดูแลสีเหลือง ไปจิบน้ำก่อนนะคะทุกท่านคะ
แม่
ดื่มน้ำตามอัธยาศัยฉันดูแลทางนี้อยู่ ฉันไม่ได้อู้งาน
เอาเหรอโอเคโอเค ได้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 
เชิญดื่มน้ำก่อนนะคะดื่มน้ำปัสสาวะค่ะ
เออเออ ไม่กินแรงเลยเนาะอ่ะ สแตนสีแดงครับ
จิบจิบน้ำได้ จิบน้ำได้
มาเลยฮะ
จิบน้ำนะคะ อย่ากินเฮือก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 นะคะ เดี๋ยวเราจะเสียดท้องค่ะ โชคดีนะนิว ร้อนไหม <laughs> ดูสิพอมุกมิกไปนั่งแล้วมีความสุขเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกให้ทุกคนใส่แมสก่อนนะฮะ ใส่แมสก่อนละกัน นะครับผม อ่าโอเคมาเลยฮะแดดดีมากๆอ่ะ รูปออกมาคือสวยแน่นอนนะฮะทุกท่าน กดไลค์ mini heart ต้องมาแล้ว mini heart มิกอยากแกล้งมุก มุกอยากแกล้งมิกสิบห้าวิฮะ story นะฮะ
เฮ้
โอ้
อ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงการ warm up ร่างกายนะคะ กับคุณครูที่จะนำ
และคุณครูของเราเนี่ยนะฮะ โอ้โห บอกเลยนะฮะเขามีประสบการณ์ทางด้านการเต้นแอโรบิกมาแล้ว ทุกห้างสรรพสินค้า